ตอนที่3เจ้าหนี้และเจ้านาย อวัสดาปลายตามองรอบบ้านหลังใหญ่แล้วก็นึกขำปนขื่นอยู่ในใจ ตอนคบกับเขา เธอไม่เคยมาที่บ้านของเขา ไม่เคยรู้จักกับทางญาติผู้ใหญ่และคนในครอบครัวเขา แต่ในวันที่หาคำจำกัดสถานะระหว่างเธอกับเขาไม่ได้ เธอกลับได้มาที่นี่ นึกๆดูแล้วก็ตลกดีเหมือนกัน เป็นอะไร อวัสดาเงยหน้ามองคนเดินมาด้วยกัน ทำหน้างง อะไรคะ ตาทำหน้าแปลกๆ เธอทำแบบนั้นเหรอ หรือว่าเธอเผลอแสดงอะไรออกมาทางสีหน้าให้เขาเห็น เปล่านี่คะ กี่ปีผ่านไปก็ยังชอบพูดคำนี้เหมือนเดิมนะ อวัสดามองหน้าเขาอีกครั้ง อีกแล้วนะ ทำไมต้องพูดทำนองนี้ หรือฟื้นขึ้นมาแล้วจะได้อะไร ในเมื่อความสัมพันธ์ของเธอกับเขาจบกันไปตั้งนานแล้ว แล้วเมื่อสักครู่เขาก็เป็นคนบอกกับพ่อของเขาเอง ว่าเขายังมีความสุขกับความโสดของเขา และไม่อยากหาห่วงมาผูกคอซึ่งเขาก็ชัดเจนในเจตนารมณ์นี้มาตลอด มันก็เป็นคำพูดทั่วๆไปไม่ใช่เหรอคะ ดื้อตาใสกับพี่เหมือนเดิมด้วย เขาไม่เชิงต่อว่า และไม่ได้เย้าหยอก แต่คำพูดนั้นก็มีผลต่อหัวใจดวงน้อยของเธออย่างไม่อาจปฏิเสธได้ ทว่าเธอก็เลือกที่จะไม่พูดอะไรต่อ และก้าวขาเข้าไปนั่งในรถที่เขาเปิดประตูให้ ไม่คิดอีกเหมือนกันว่าหลังจากเลิกคบกับเขา เธอจะได้มานั่งรถเขาอีกครั้งซึ่งเขาก็ยังคงเป็นสุภาพบุรุษที่มีเสน่ห์เปี่ยมล้นเหมือนเดิม เรื่องมารยาทเล็กๆน้อยๆที่เขาเอาใจใส่เป็นอย่างดี เช่นการเปิดประตูรถให้คู่ควง เพื่อเรียกคะแนนความเป็นสุภาพบุรุษเพิ่มจากสาวๆ เขาก็ยังคงปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ บอกทางพี่ด้วยนะ ชอบคุณเอ่ยขึ้น หลังจากเข้าไปนั่งประจำที่คนขับ และพารถเคลื่อนออกจากที่ คุณไม่ถามหรอว่าฉันกู้เงินมาทำอะไร อวัสดาถามกับเขาเสียงเบาเผื่อเขาเปลี่ยนใจ พี่คิดว่ารู้จักต้าดี ถ้าไม่จำเป็นจริงๆต้าคงไม่ทำแบบนี้ ทำไมเขาต้องพูดทำนองนี้อีกแล้ว จำได้ว่าเธอชอบพูดแบบนี้ ทำแบบนี้ แล้วก็เชื่อว่ารู้จักเธอดี เขาจะพูดทำไม เขาพูดเพราะเขาไม่ได้คิดอะไรนะสิ เสียงดังมาจากก้นบึ้งหัวใจท้วงรุนแรงจนเจ้าของความคิดอดตกใจไม่ได้ ใช่ เธอนั่นแหละที่ควรจะเลิกคิดเล็กคิดน้อย เขาไม่ได้คิดอะไร เขาถึงได้พูดมันออกมาอย่างปกติ มีแต่เธอนี่แหละที่คิดมากและคิดไปเองคนเดียว ฉันเอาบ้านไปจำนองไว้กับเสี่ยพงษ์ หญิงสาวบอกจำนวนหนี้ที่กู้ยืมมากับเขาอย่างไม่ปิดบัง พร้อมอัตราดอกเบี้ยมหาโหดที่เธอขาดส่งไปช่วงหนึ่ง ซึ่งเธอทำใจยอมรับมาสักพักแล้วว่า อย่างไรซะก็คงไม่สามารถเอาบ้านกลับมาเป็นของตัวเองได้อีกแล้ว มรดกเพียงชิ้นเดียวที่พ่อกับแม่ผู้ล่วงลับทิ้งเอาไว้ให้ แม้บ้านไม้ครึ่งปูนขนาด2ห้องนอนจะไม่ได้หลังใหญ่มาก แต่เธอก็อาศัยอยู่มาได้อย่างสุขสบายหลายปี ก่อนจะตัดใจเอาไปจำนองไว้กับเสี่ยพง หลังจากจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนมาก รักษาชีวิตลูกสาวตัวน้อยเอาไว้ และทำเลที่อยู่ติดกับชุมชนแออัด ก็ทำให้เธอถูกกดราคาจนน่าใจหาย แต่ณเวลานั้นเธอก็ไม่มีทางเลือกอื่น ทำไมพูดฉัน ชายหนุ่มถามถึงเรื่องที่เธอไม่ได้บอกและไม่ได้ตกใจกับตัวเลขที่คำนวณคร่าวๆในใจ แม้เงินกู้7หลักจะมีดอกเบี้ยมหาโหดพ่วงมาด้วย จนเกือบจะแซงหน้าเงินต้นไปแล้วก็ตามที หรือคิดว่าการแทนตัวด้วยคำห่างเหินจะกันพี่ออกจากชีวิตได้ อวัสดามองหน้าเขา เขาชัดเจนทีเดียว แต่เธอกลับพูดอะไรไม่ออก แทนตัวเองเหมือนเดิมน่ารักแล้ว ยังไงก็ต้องอยู่กันไปอีกยาวนาน จะปั้นหน้าบึ้งทำหน้าตึงใส่พี่ทำไม เธอเหรอ ทำหน้าบึ้งหน้าตึงใส่เขา เธอว่าเธอก็ปกตินะ ถ้าจะให้ยิ้มแย้มพูดคุยหยอกเย้าเล่นหัวกับเขาเหมือนก่อน มันก็ไม่ใช่ล่ะ เพราะสถานะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว แล้วตอนนี้เธอกับเขาก็จัดได้ว่าเป็นแค่คนรู้จักกันเท่านั้น อ้อ พ่วงคำว่าผู้มีพระคุณเข้าไปด้วย เพราะตอนนี้ถือว่าเขามีบุญคุณล้นกระหม่อมเธอกับลูกเลยก็ว่าได้ แม้ว่าเธอตั้งใจจะหาเงินใช้หนี้ที่เขาช่วยเคลียร์ให้ก่อน คืนเขาทุกบาททุกสตางค์ก็ตาม แต่บุญคุณที่เขายื่นมือเข้ามาช่วยวันนี้ ก็จะฝังอยู่ในหัวให้เธอจดจารึกไว้ในใจตลอดไป จะแทนตัวยังไงก็ไม่หนีไปไหนหรอกค่ะ รับรองว่าจะอยู่จนกว่าจะใช้หนี้คุณหมดแน่นอน งั้นพี่ขอสั่งในฐานะเจ้าหนี้กับเจ้านาย อย่าให้พี่ได้ยินคำว่าฉันอีก พอเขาไม่ฟังที่เธอพูดเลย อวัสดาก็อดมองคนนั่งอยู่ข้างตัวไม่ได้อีกครั้ง แต่เธอก็ไม่ได้ความกระจ่างใดๆอีกตามเคย นอกจากเสียงผิวปากเป็นเพลงที่หาท่วงทำนองไม่ได้ ดังขึ้นในห้องโดยสารรถแทน แต่ก็อีกนั่นแหละ เธอดันจำได้ว่าเขาเคยร้องให้ฟังบ่อยๆสมัยคบกัน ดีขึ้นไหม หญิงสาวมุ่นคิ้ว รับคำถามไม่มีเกริ่นนำเรื่อง ที่ร้องไง ดูเหมือนเขาจะมั่นใจมากเลยว่าเธอจำทุกอย่างเกี่ยวกับเขาได้ แต่ว่ามันก็จริงไม่ใช่เหรอ เสียงจากเบื้องลึกดังขึ้นมาให้เธอตกใจอีกครั้ง อย่าบอกว่าจำไม่ได้เพราะพี่ไม่เชื่อ เขาดักคอก่อนที่เสียงหัวเราะต่ำลึกจะตามออกมา เมื่อเห็นสายตาคมตวัดค้อน โดยที่เจ้าของเองก็เหมือนจะไม่ได้ตั้งใจกับท่าทีนั้นด้วยซ้ำ เรื่องชอบกวนชอบแหย่นี่ยกให้เขาเลย แต่ตอนนี้มันก็ไม่เหมือนตอนนั้นแล้ว เธอจึงไม่เข้าใจว่าเขาทำแบบนี้ทำไม เสียงตาต้าร้องไห้ยังน่าฟังกว่านี้เลยค่ะ ชอบคุณหัวเราะชอบใจ ขณะที่คนพูดตรงได้แต่ค้อนขวับ พร้อมก่นว่าเขาประสาทอยู่ในใจ จากนั้นอวัสดาก็ไม่ได้พูดอะไรอีก นอกจากคอยบอกทางเขาเป็นระยะ ซึ่งระหว่างทางเขาแวะเข้าห้องน้ำและเติมน้ำมันที่ปั๊มครั้งหนึ่ง รอเพื่อนพี่เดี๋ยว ชอบคุณบอกกับคนมาด้วยกัน หลังจากจอดรถข้างกำแพงบ้านเสียเงินกู้ มาโน่นแล้ว เธอยังไม่ทันได้พูดอะไร เขาก็พูดขึ้นก่อน ป่ะ หญิงสาวรีบเปิดประตูรถตามคำชวนสั้นๆของเขา ทั้งที่ยังงง เพราะกลัวเขาจะมาเปิดประตูให้ก่อน พอลงไปยืนอยู่ข้างรถ เธอก็เห็นชายหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับเขา ลงจากรถที่เจ้าตัวขับมาพอดี ชุดที่อีกฝ่ายสวมใส่แม้จะไม่ได้แต่งเต็มยศ แต่ก็มองออกว่าเป็นตำรวจ รองเช็ค เพื่อนพี่ นี่ต้าที่เล่าให้ฟัง อวัสดายกมือไหว้นายตำรวจหนุ่ม และยิ้มรับคำทักทายสั้นๆของอีกฝ่าย ก่อนที่คนมาด้วยกันจะชวนเธอกับเพื่อนเดินไปที่ประตูบ้านเสี่ยพงศักดิ์ ซึ่งการมาขอพบโดยไม่คาดฝันของเธอก็ทำให้อีกฝ่ายแปลกใจไม่น้อยเช่นกัน เดี๋ยวนี้มาพบเสี่ยถึงกับต้องพาตำรวจมาด้วยเลยเหรอหนูต้า เสี่ยเงินกู้คนดังวัย50กลางที่เพิ่งสูญเสียภรรยาไปไม่ถึงปี เจาะจงพูดกับหญิงสาวคนเดียวในห้อง หลังจากเชิญคนทั้งสามเข้ามาในห้องรับแขก ผมว่าเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่านะ ชอบคุณเอ่ยขึ้นอย่างไม่ยอมเสียเวลา เมื่อเห็นสายตาเจ้าชู้ของเสี่ยเงินกู้ ตอนมองคนนั่งอยู่ข้างตัวเอง หรือเป็นใคร ผมเป็นแฟนต้า อวัสดาหันไปมองเขาด้วยความตกใจ ขณะที่เสี่ยหนุ่มใหญ่หัวเราะร่าอย่างเห็นคำพูดนั้นเป็นเรื่องตลก แฟนเหรอ หรือไปหลอกเด็กดีกว่ามั้ง คนละแวกนี้เขารู้กันทั้งนั้นว่าหนูต้าอยู่กับลูกแค่2คน แล้วจะมีแฟนโผล่มาได้ยังไง ผมเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ ชอบคุณแต่งเรื่องต่อ แต่นั้นไม่สำคัญหรอก เพราะผมมาที่นี่วันนี้เพื่อเคลียร์หนี้ให้แฟนผม ไม่ได้อยากมาประกาศให้ใครรู้ว่าผมเป็นใคร แน่ใจเหรอว่าลือจะมีปัญญาเคลียร์ เห็นท่าทางมั่นใจกับแววตามุ่งมั่นไร้แววเกรงกลัวเขา ไหนจะนายตำรวจที่พามาด้วย เสี่ยเงินกู้ก็ชักจะไม่แน่ใจกับความคิดในตอนแรกของตัวเอง ที่คิดจะยื้อเรื่องเอาไว้เพื่อต่อรองกับลูกหนี้สาวแสนสวย ที่หมายตามมานาน เพราะถึงจะมีอิทธิพลพอสมควร แต่ธุรกิจสีเทาหลายอย่างที่ทำอยู่ ก็ไม่เอื้อให้ทำตามใจโดยไม่คิดหน้าคิดหลัง ทั้งหมดที่มีสัญญา ยังมีค่าเช่าที่ค้างด้วย หลังจากไม่ได้ส่งดอกเบี้ยเสี่ยเขาคิดค่าเช่าบ้านค่ะ โหดชิบ ชอบคุณสบถในลำคอกับสิ่งที่หญิงสาวกระซิบบอก ไม่ได้นึกเสียดายเงินแม้แต่น้อย แต่ไม่คิดว่าคนคนหนึ่งจะหน้าเลือดกับเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันได้ขนาดนี้ เคลียร์ทั้งหมดเลย ชอบคุณยืนยันโฉนดก็เคลียร์ให้จบวันนี้เลยนะครับเสี่ยนายตำรวจหนุ่มซึ่งถูกเพื่อนรุ่นน้องที่นับถือกันเป็นทั้งเพื่อนพี่น้อง ดึงตัวมาเป็นพยาน เอ่ยขึ้นกำชับอีกฝ่ายไกลๆ ได้ แต่อั๊วขอรับเงินสดเท่านั้นนะ ผมจะเขียนเช็คเงินสดให้ รับรองไม่เด้ง เดี๋ยวผมทิ้งนามบัตรของผมกับรองเช็คไว้ให้ด้วย ถ้าเช็คเบิกเงินไม่ได้เสี่ยแจ้งความจับผมได้เลย พอน้ำเสียงกร้าวชวนเกรงขามย้ำบอกแบบนั้น เสี่ยพงศักดิ์ก็ไม่อยากมีปัญหากับสองหนุ่ม และบอกให้ลูกน้องไปเอาสัญญากับโฉนดมาเคลียร์แต่โดยดี ชอบคุณกับเพื่อนช่วยกันตรวจสอบสัญญาอย่างรอบคอบ แม้จะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยที่อีกฝ่ายระบุในสัญญาสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดมาก แต่ชอบคุณก็เลือกที่จะปล่อยไป เพื่อตัดปัญหาที่จะยืดเยื้อออกไป ส่วนนายตำรวจหนุ่มได้ว่ากล่าวตักเตือนเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้หวังว่าเสี่ยเงินกู้จะยอมลดดอกเบี้ยเงินกู้ลง พอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ชอบคุณก็จูงมืออภัสดาออกมาจากบ้านหลังดังกล่าวพร้อมกับเพื่อน ไปหาอะไรกินกันก่อนนะ อยากไป แต่เดี๋ยวต้องไปงานกับผู้ใหญ่ต่อ เอาไว้ค่อยนัดกันใหม่แล้วกัน โอเค งั้นขอบคุณมาก เล็กน้อยน่ะ นายตำรวจหนุ่มตบไหล่เพื่อนรุ่นน้องกลับไม่แรงนัก ก่อนจะหันไปหาหญิงสาว หวังว่าจะได้เจอกันอีกบ่อยๆนะครับ อวัสดายิ้มอ่อนรับคำพูดนั้น ก่อนจะยกมือไหว้นายตำรวจหนุ่ม ขอบคุณมากนะคะที่เสียสละเวลามาวันนี้ ต้องยอมรับว่านายตำรวจหนุ่มที่มาเป็นพยานในวันนี้ มีส่วนทำให้เรื่องง่ายขึ้นมาก เรื่องเล็กน้อยเองครับ เห็นสายตาของเพื่อนมองคนข้างตัว ชอบคุณก็ตบไหล่อีกฝ่ายแรงๆทีนึง ก่อนจะบอกลาและแยกย้ายกันไปขึ้นรถ ห่วงก้าง เห็นข้อความที่เพื่อนส่งมาในโทรศัพท์ ชอบคุณก็หัวเราะเบาๆ พลางส่ายหน้า และท่าทีนั้นก็ทำให้หญิงสาวอดสงสัยไม่ได้ ทว่าก็ไม่ได้ถามอะไรเขาออกไปอีกตามเคย บ้านต้าอยู่ไกลจากที่นี่ไหม เขาไม่เคยมาแถวนี้ เพราะตอนเรียนเธอพักอยู่ที่หอ อยู่ถัดจากนี้ไปอีก3ซอยค่ะ งั้นต้าบอกทางด้วยแล้วกัน คุณจะไปเหรอคะ อยากเห็น เธอไม่รู้ว่าเขาอยากจะไปดูบ้านเธอทำไม แต่เมื่อไหร่ที่เขาเอ่ยปาก นั่นคือเขาตัดสินใจแล้ว ต่อให้เธอไม่อยากให้ไป เขาก็จะหาทางไปอยู่ดี งั้นเอาโฉนดใส่ไว้ตรงนี้นะคะ หญิงสาวบอกกับเขาขณะเก็บซองโฉนดที่ดินไว้ในช่องเก็บของ หน้าที่นั่งข้างคนขับ หมายความว่าไง คุณใช้เงินของคุณไถ่มันออกมา คุณก็ควรจะเก็บเอาไว้ อย่างน้อยก็ช่วงที่เธอหาเงินมาใช้คืนเขา ชอบคุณส่ายหน้าน้อยๆ แต่ก็ไม่ได้คัดค้าน น้ำมวงนี่ ชอบคุณหันไปหาเจ้าของเสียง แม้จะจับใจความไม่ได้ว่าอีกฝ่ายพูดอะไร มีอะไรหรือเปล่า จอดรถก่อนได้ไหมคะ ชอบคุณมองตามสายตาของหญิงสาว แล้วก็พารถแอบเข้าข้างทางทันที น้ำมวงเป็นแม่ครัวบ้านเสี่ยพงค่ะ ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงมาเดินอยู่ตรงนี้ ถ้าในมือของฝ่ายนั้นไม่มีกระเป๋าเดินทาง เธอก็จะไม่แปลกใจเลย และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธออดคิดไปถึงตอนที่อีกฝ่าย แจ้งข่าวร้ายให้ทราบตอนเจอกันที่ตลาดไม่ได้ งั้นต้าเรียกมาขึ้นรถก่อน แล้วค่อยถามแกว่าจะไปไหน อวัสดาทำตามที่เขาบอก และรีบเปิดประตูเดินย้อนกลับไปหาแม่ครัวบ้านเสี่ยพงศักดิ์อย่างไม่รอช้า คุณต้า มาทำอะไรแถวนี้คะ ต้ามาหาเสี่ยพงค่ะ น้ำมวงจะไปไหนคะ หญิงสูงวัยทำหน้าเศร้าให้เห็น ป้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ ถ้าอย่างนั้นไปขึ้นรถก่อนนะคะ แล้วค่อยคุยกัน รถใครเหรอคะ เพื่อนต้าเองค่ะ เป็นรุ่นพี่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย หญิงสาวขยายความอีกนิด เมื่อเห็นสีหน้าสงสัยของอีกฝ่าย ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะสำหรับคนละแวกนี้ เธออยู่กับลูกน้อยแบบไร้ญาติเพื่อนฝูงจริงๆ ไปค่ะ อวัสดาพาอีกฝ่ายไปที่รถ และแนะนำหญิงวัยกลางคนกับเขา ไม่ต้องไหว้ผมหรอกครับ ถึงจะบอกแบบนั้น แต่ชอบคุณก็รับว่าอีกฝ่ายยังไม่ถือตัว ก่อนจะพารถเคลื่อนออกจากที่อีกครั้ง ทำไมน้ำมวงถึงออกมาเดินอยู่ตรงนี้ล่ะคะ เสี่ยพงไล่น้าออกแล้วค่ะ ทำไมล่ะคะ อวัสดาหันไปถามด้วยความตกใจ หรือว่าเพราะเรื่องนั้น หลังจากเสี่ยไม่พบคุณต้าที่บ้านเมื่อคืน เสี่ยก็หัวเสียมากเลยค่ะ คนขับรถที่พาน้าไปจ่ายตลาดบอกเสี่ยว่า เห็นน้าคุยกับคุณต้าที่ตลาด เสี่ยก็เลยคิดว่าเป็นเพราะน้า บอกให้คุณต้ารู้ตัวก่อน คุณต้าเลยพาหนูตาต้าหนีก่อนที่เสี่ยจะมาค่ะ โธ่ ต้าเลยทำให้น้าต้องเดือดร้อนไปด้วยเลย ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าน้ารู้แล้วไม่บอกน้าคงรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ชอบคุณอดถามไม่ได้ในที่สุด หลังปะติดปะต่อเรื่องราวจากการฟังสองคนคุยกันสักพัก น้าเล่าให้ผมฟังอีกทีสิครับ พอคนข้างตัวมีพูด ชอบคุณก็บอกกับคนนั่งอยู่เบาะหลังแทน เมื่อวานน้าได้ยินเสี่ยวางแผนกับลูกน้องว่าจะบุกบ้านคุณต้าตอนกลางดึกของเมื่อคืนค่ะ แล้วจะให้คนจับตัวหนูตาต้าไปเพื่อต่อรอง ถ้าหากคุณต้าไม่ยอมเป็นของเสี่ยดีๆ คือเสี่ยแกชอบคุณต้านะคะ ตั้งแต่คุณอารีภรรยาของเสี่ยนะคะเสียชีวิต เสี่ยก็พยายามหาทางบีบคุณต้าทุกทาง เพื่อให้คุณต้ายอมเป็นของแก ทำไมต้าไม่แจ้งความ ชอบคุณถามเสียงเครียด เราไม่มีหลักฐานนี่คะ เราไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้กับเขาด้วย เสี่ยพงศักดิ์ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอิทธิพล นอกจากจะเป็นคนกว้างขวางในละแวกนี้ ก็ยังมีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบางคนคอยหนุนหลังด้วย แล้วคนหาเช้ากินค่ำส่วนใหญ่ก็เป็นลูกหนี้ของเสี่ยทั้งนั้น ไล่มาตั้งแต่แม่ค้าในตลาดเลย ซึ่งเสี่ยพงศักดิ์เป็นเจ้าของแผงให้เช่า วินมอเตอร์ไซค์วินรถตู้ และอีกหลายธุรกิจที่ทำ เพราะฉะนั้นเวลาใครมีเรื่องกับเสี่ยพงศักดิ์ คนส่วนใหญ่จะไม่กล้ายื่นมือเข้ามาช่วยเลย เนื่องจากไม่อยากมีปัญหา ใช่ค่ะ เวลามีเรื่องกับเสี่ยไม่มีใครเขาอยากยุ่งกันหรอกค่ะ เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าเข้าไปยุ่งชีวิตจะหาความสงบสุขไม่ได้เลย คำยืนยันจากหญิงวัยกลางคนทำให้ชอบคุณถึงกับถอนหายใจยาว นึกดีใจไม่น้อยที่เขาฉุกคิดเรื่องโทรตามเพื่อนที่เป็นตำรวจมาเป็นพยาน แล้วเขาก็หวังว่าหลังจากนี้ไปต่างคนจะต่างอยู่จริงๆ เพราะถ้าฝ่ายนั้นไม่หยุดทั้งที่ชดใช้หนี้สินกันหมดแล้ว เขาก็คงวางมือจากเธอไม่ได้ง่ายๆ แล้วนี่น้ำมวงจะไปไหนครับ น้าก็ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะตั้งแต่ตามคุณอารีมาอยู่ที่บ้านเสี่ยก็ไม่เคยไปอยู่ที่อื่นเลย ถ้าจะกลับไปขอทำงานที่บ้านพ่อแม่คุณอาลี ก็ไม่รู้ว่าท่านจะมีงานให้ทำหรือเปล่า เพราะออกมาจากที่นั่นนานแล้ว ถ้ายังไม่รู้จะไปไหน ไปอยู่ที่บ้านต้าก่อนก็แล้วกันค่ะ หลังจากนั้นค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเอายังไงต่อนะคะ หมายความว่าคุณต้าจะอยู่ที่นี่ต่อเหรอคะ แล้วเสี่ยยอมให้อยู่ต่อเหรอคะ คุณชาญไปเคลียร์ให้แล้วค่ะ คิดว่าเสี่ยคงไม่กล้าส่งคนมาร้ารานอีก โอ้ยดีใจจังเลยค่ะ ขอให้เจริญเจริญนะคะ เห็นคนได้รับพรแบบไม่คาดฝันทำหน้าปูเลี่ยน อวัสดาก็เผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว ก่อนที่เสียงขู่ไม่จริงจังจะลอยมาเข้าหู เดี๋ยวเถอะ เธอไม่รู้ว่าเขาขู่เรื่องอะไร แต่รอยยิ้มที่เธอหันไปเจอก็ทำให้หัวใจของเธอแกว่งได้ง่ายๆอีกครั้ง อวัสดาเสไปพูดกับอดีตแม่ครัวบ้านเสี่ยพง เพื่อหลบสายตาทอประกายของคนข้างตัว และไม่ได้คุยอะไรกับเขาอีก จนกระทั่งรถไปจอดอยู่หน้าบ้าน แล้วมีคำถามมาจากฝั่งเจ้าของรถ ใคร น้ำมวงเข้าไปในบ้านก่อนก็ได้ค่ะ อวัสดาบอกกับผู้สูงวัยกว่า เมื่อเห็นตุลธรกำลังเดินตรงมายังที่เขากับเธอยืนอยู่ จนมีคำถามดังกล่าวมาให้เธอตอบ คุณตูนค่ะ หญิงสาวบอกกับเขา หลังจากน้ำมวงเดินเข้าไปในบ้าน อ้อ อวัสดาไม่รู้ว่า อ้อของเขานั้นหมายความว่าอย่างไร แต่เธอก็ไม่มีเวลาถามแล้ว เพราะตุลธรเดินมาถึงพอดี ต้ามาได้ยังไงครับเนี่ย ตุลธรทำหน้าแปลกใจ ทั้งดีใจพอกันที่ได้เห็นหญิงสาวอีกครั้ง คุณต้าคะ อวัสดายังไม่ทันได้พูดอะไรกับตุลธร คนเข้าไปในบ้านก่อนก็วิ่งหน้าตื่นมาจากในบ้านพร้อมเสียงเรียกตกใจ มีอะไรคะ เข้ามาดูในบ้านสิคะ ดูไม่ได้เลยค่ะ ข้าวของแตกกระจัดกระจายเต็มพื้นไปหมดเลย เดี๋ยวต้ามาคุยด้วยนะคะ อวัสดาบอกกับตุลธรเร็วๆ ก่อนจะตามน้ำมวงเข้าไปในบ้าน แม้จะได้ฟังจากปากของตุลธรตอนอีกฝ่ายโทรหาแล้ว แต่พอมาเห็นสภาพภายในบ้าน อวัสดาก็ถึงกับเซ ทว่าก่อนที่เธอจะเพลียงพล้ำยั้งตัวไม่อยู่ ก็มีมือของใครคนหนึ่งเข้ามาจับต้นแขนเธอเอาไว้เสียก่อน ไปนั่งก่อน อวัสดาเอี้ยวหน้าไปมองคนเข้ามายืนอยู่ข้างหลัง เธอไม่รู้ว่าสภาพของตัวเองในตอนนี้ แย่กว่าสภาพของห้องที่ยืนอยู่แค่ไหน แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไร ขาของเธอก็ลอยพ้นจากพื้นแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเสียแล้ว ปล่อยเธอค่ะ ฉันเดินเองได้ พี่สั่งว่าไง เขาถามเสียงแข็งกว่าปกติ และไม่สนใจสายตาสองคู่ที่กำลังมองมาที่เขากับเธอ ต้าไม่เป็นอะไรหรอกค่ะปล่อยเถอะอวัสดายอมแพ้ในที่สุดเพราะตอนนี้ทั้งสายตาของน้ำมวงและตุนทรมองมาที่เธอกับเขาไม่กระพริบกันเลยเขาเป็นใครเหรอครับ เป็นรุ่นผมเป็นแฟนต้าอวัสดาอ้าปากค้างคำว่ารุ่นพี่ถูกกลืนกลับลงคอก่อนที่จะได้ออกมาเขาพูดจริงเหรอครับต้า คนกลางกลายเป็นคนนำท่วมปากไปในทันทีเมื่อเห็นสายตาเจ้าของท่อนแขนที่รองรับร่างเธอเอาไว้ในตอนนี้ ผมไม่เชื่อหรอกตุนทรโพร่งออกมาเลือกที่จะเชื่อสายตาตัวเองมากกว่าคำพูดของหนุ่มแปลกหน้าซึ่งเขาไม่เคยเห็นไปมาหาสู่หญิงสาวที่บ้านสักครั้งตูนเสียงเรียกมาจากทางหน้าบ้านทำให้ชอบคุณพาคนในอ้อมแขนหมุนตัวไปหาต้นตอของเสียงทันทีในขณะที่อวัสดาจำเสียงอีกฝ่ายได้ตั้งแต่แรกและเลือกที่จะพูดกับคนยืนอยู่หน้าประตูก่อนที่จะมีเรื่องราวให้มองหน้ากันไม่สนิทใจคุณตูนกลับไปก่อนเถอะค่ะต้าจะไม่ไปหาเพื่อนที่พัทยาแล้วใช่ไหมครับตุนทรถามหาคำตอบที่อยากได้แม้คำพูดและการกระทำของหนุ่มตรงหน้าจะทำให้ความหวังของเขาน้อยลงกว่าเดิมก็ตามทีค่ะตูนทำอะไรอยู่ งั้นเดี๋ยวผมมาคุยด้วยใหม่ น้ำเสียงเร่งเร้าของมารดาทำให้ตุนทรจำต้องตัดใจขอตัวกับหญิงสาวและหันหลังให้เจ้าของบ้านก่อนที่มารดาจะเข้ามาตามถึงข้างในใครคุณป้าพานีค่ะแม่คุณตูน อย่าบอกนะว่าเขาห่วงลูกชายไม่มีแม่คนไหนอยากให้ลูกลำบากหรอกค่ะยิ่งเป็นผู้หญิงที่มีแต่ตัวแถมมีลูกติดอีกด้วยต้องทำใจยากเป็นธรรมดา เรื่องนี้เธอชินแล้วเพราะถูกแซะถูกแขวะมาตลอดทั้งหาว่าไม่เจียมตัวทั้งหาว่าล่อหลอกเรียกความสงสารจากตุนทรสารพัดที่พานีหาเรื่องมาตำหนิเธอเพราะอยากให้เธอเกลียดและไม่ไปยุ่งกับลูกชายของนางนี่มันปีไหนแล้วยังมีคนคิดเรื่องพวกนี้มากกว่ามองคุณค่าในตัวคนอีกเหรออวัสดาเหลือบตามองหน้าคนพูดแม้จะรู้มาตลอดว่าเขาเป็นอย่างที่พูดแต่ในสถานะของผู้หญิงที่มีลูกน้อยเป็นภาระให้รับผิดชอบหัวใจไม่รักดีก็อดซาบซึ้งไปกับคำพูดนั้นไม่ได้ปล่อยได้แล้วค่ะเดี๋ยวต้องเก็บบ้าน พักก่อนก็ได้เป็นอะไรขึ้นมามันคุ้มกันไหมเขาดุแต่ก็ยอมอุ้มเธอไปวางลงบนเก้าอี้มุมห้อง นั่งพักตามที่คุณบอกก่อนก็ดีค่ะเดี๋ยวนะเก็บกวาดให้เอง เดี๋ยวต้าช่วยค่ะเจ้าของบ้านบอกด้วยความเกรงใจอีกฝ่ายและลุกขึ้นยืนโดยไม่สนใจสายตาดุของคนยืนอยู่ข้างเก้าอี้ ต้าทำได้จริงๆค่ะอยากขึ้นไปดูข้างบนด้วยคุณออกไปนั่งรอข้างนอกก่อนก็ได้ค่ะเห็นหญิงสาวลุกยืนได้อย่างมั่นคงไม่มีอาการเซให้เห็นชอบคุณก็ไม่ห้ามแต่พออวัสดาบอกกับผู้สูงวัยกว่าว่าจะขึ้นไปดูชั้นบนเขาก็ก้าวขาตามไปที่บันไดทันที ตามมาทำไมล่ะคะ ไม่อยากอุ้มคนไปหาหมอทีหลังอวัสดาไม่มีโอกาสแม้แต่จะท้วงหรือแสดงอาการอะไรที่บอกว่าเธอไม่เห็นด้วยกับคำพูดของเขา เพราะแผ่นหลังถูกดันจากฝ่ามือหนาตั้งแต่เขายังพูดไม่จบด้วยซ้ำ หญิงสาวก้าวขาต่อ ก่อนที่คนเดินตามหลังจะก้าวเข้ามาประชิดตัว และสิ่งที่เขาทำก็นำคำถามต่างๆเข้ามาในหัวของเธออีกครั้ง แต่ยังไม่ทันได้ค้นหาคำตอบให้กับตัวเอง สภาพของบ้านบนชั้นสอง ซึ่งข้าวของถูกรื้อพังแตกกระจายเต็มพื้น ก็ทำให้เธอแทบจะลืมเรื่องที่คิดอยู่ในหัวไปเลย แจ้งความเถอะ ทำขนาดนี้มันเกินไป อวัสดากวาดตามองรอบๆตัว รับรู้ถึงน้ำเสียงโกรธจัดของคนยืนอยู่ด้านหลังเป็นอย่างดี หญิงสาวก้าวขาต่อช้าๆ เรี่ยวแรงเหมือนจะหดหายไปกว่าครึ่ง เมื่อมองผ่านประตูห้องนอนสองห้อง ที่เปิดอ้าเอาไว้แล้วเห็นสภาพข้างใน ที่นอนหมอนผ้าห่ม เสื้อผ้าในตู้ถูกรื้อกระจุยกระจายกระจกก็แตกเต็มพื้นห้อง หญิงสาวใจหายวาบ หันขวับไปมองฝาห้องอีกด้านในทันที ยังอยู่ อวัสดาถอนหายใจออกมาเบาๆ เดี๋ยวพี่พาไป เสียงของเขายังบอกอารมณ์โกรธ เราไม่มีหลักฐานนะคะ อวัสดาตอบกลับคำพูดเขาด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง ความรู้สึกตอนนี้เลยคำว่าโกรธไปไกลแล้ว น้ำมวงไง แล้วคิดเหรอคะว่าน้ำมวงจะได้อยู่อย่างสงบ ถึงเธอเองก็เถอะ จะหาความสงบได้ไหม ตอนนี้เขาช่วยเธอออกมาจากวังวนนั้นแล้ว เธอยอมให้เขาตราหน้าว่าเป็นคนไม่สู้คน ดีกว่าเปิดหน้าสู้โดยที่มองไม่เห็นหนทางชนะ เพราะเธอเหนื่อยเหลือเกินแล้ว คุณลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าค่ะ ขอเวลาต้าเก็บของไม่เกินครึ่งชั่วโมง หญิงสาวบอกกับเขา ก่อนจะถอนหายใจยาว มองตามแผ่นหลังตั้งตรงของคนหมุนตัวเดินออกไปจากห้องง่ายๆ จนลับตา บอกตัวเองไม่ได้เหมือนกันว่า รู้สึกโล่งใจที่เขาไม่อยู่เกะกะจนเธอทำงานไม่สะดวก หรือเธอรู้สึกอย่างไรกันแน่ในเวลานี้ นี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นแล้วไม่ใช่เหรออวัสดา อยู่กับความเป็นจริงเหมือนที่อยู่มา อย่าได้คิดอะไรไปไกลมากกว่านี้เชียว ที่เขาช่วยก็เพราะว่าเขามีน้ำใจ ไม่ใช่ว่าเขามีใจให้เธอ จำเอาไว้ พอรู้ว่าใจเริ่มหวั่นไหวกับอดีตที่ไม่อาจหวนคืน หญิงสาวก็ตอกย้ำกับตัวเองซ้ำๆ ก่อนจะลงมือเก็บกวาดข้าวของเกลื่อนพื้นเบื้องหน้า โดยเริ่มจากที่นอนเป็นอันดับแรก ทว่ายังเก็บเตียงไม่เสร็จดี เสียงกุกกักอยู่หน้าห้อง ก็ทำให้เธอต้องวางมือจากงานตรงหน้า และเดินออกไปมองหาที่มาของเสียงอย่างอดไม่ได้ ทำอะไรคะ ไม้กวาดกับที่โกยผงในมือเขา ไม่ใช่ภาพที่เธอคิดว่าจะได้เห็นเลยแม้แต่น้อย และมันก็ทำให้เธออดคิดไปถึงตอนที่เขายอมลงไปชั้นล่างตามความต้องการของเธอง่ายๆไม่ได้อีกครั้ง เขาชอบทำอะไรที่เธอคาดไม่ถึงอยู่เรื่อย ไม้กวาดเขาใช้ทำอะไรล่ะ ไม่ต้องทำหรอกค่ะเดี๋ยวต้าทำเอง ต้าไปจัดการในห้องให้เรียบร้อยเถอะ พี่แค่จะกวาดเศษกระเบื้องไปทิ้ง กลัวจะเผลอเหยียบก่อน เห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของเขา อวัสดาก็ปล่อยเลยตามเลย และกลับไปจัดการเก็บกวาดในห้องนอนต่อ แต่ว่าเธอก็หันหลังให้เขาได้เพียงชั่วระยะเวลาปัดปูเก็บที่นอนเสร็จเท่านั้น โอ๊ย